วิเคราะห์ยันต์ยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก ยันต์ในตำนานและยันต์ลึกลับที่ปรากฏในทุกหนังสือสวดมนต์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ใน อี พี นี้ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะเวทกันอีกครั้งนะฮะ ก่อนที่จะไปพูดถึงที่เราพาดหัวกันไว้เรื่องของยันต์ยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก ซึ่งเป็นยันต์ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือสวดมนต์เนี่ยเกือบทุกเล่มเลยนะครับ แล้วก็เป็นยันต์ที่ค่อนข้างมีที่มาที่ไปลึกลับนะ หลายๆคนก็ก็อยากรู้นะ จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับข่าวคราวกันก่อนนะ เกี่ยวกับเรื่องของคอร์สการเรียน เรื่องของศาสตร์เลขยันต์ไทยในสไตล์ศิลปะพระเวทนะครับ ตอนนี้ห้องเรียนที่สามนะ ไม่น่าเชื่อเลย หลังจากเราออกคลิปครูบาวัดดอนตันไปเนี่ย เมื่อไม่กี่วันเนี่ยนะ น่าจะประมาณวันจันทร์เนี่ย จากที่เคยแจ้งกันไว้ว่ามีที่นั่งเหลือครึ่งห้อง ปรากฏว่าตอนนี้มีที่นั่งเหลือแค่สามที่เท่านั้น ถ้าใครสนใจนะก็รีบติดต่อมานะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าขณะที่คลิปออกไปเนี่ยจะเต็มหรือยังนะครับ แล้วก็การพิจารณาห้องเรียนที่สี่เนี่ยอยู่ในการพิจารณานะว่าว่าจะจัดสรรอย่างไรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวบอกคร่าวๆนิดนึงนะ เพราะหลายคนเนี่ยก็ที่ยังไม่เคยเรียนเนี่ยก็สงสัยว่าเราสอนอะไรกันบ้างนะ ก็จะมีการพูดถึงเรื่องของบทเรียนทั้งหมดนี้ แปด บทเรียนนะ บทเรียนก็จะไล่ตั้งแต่เรื่องของที่มาที่ไปเรื่องความเชื่อเลขยันต์ก่อนนะ แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดพานไหว้ครูเนาะ แล้วก็เรื่องหัวใจคาถา เรื่องของยันต์ประเภทต่างๆ อาทิเช่น หัวใจร้อยแปด เรื่องของยันต์เลขาคณิต ยันต์ประเภทณปัทมัง ณเกร็ดปัทมัง แล้วก็ยันต์อิสระนะครับ แล้วในแต่ละบทเนี่ยเรายังแทรกเรื่องของกลเม็ดเคล็ดลับนะ ในเรื่องของวิธีของยันต์ แล้วก็ภาษายันต์นะครับ เรื่องของอักขระขอมนะ แล้วก็การผสมคำเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วใครที่สนใจนะครับก็สมัครกันมาได้นะครับ ส่วนข่าวๆติดตามกันให้ดีนะ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าจะเหลือที่นั่งหรือเปล่านะครับ จากคลิปนี้ออกไปแล้วนะฮะ ก็ติดต่อได้มาที่แอดมินได้เลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า ยันยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกเนี่ยเราได้รับคำขอนะตั้งแต่กลางปี เดี๋ยวขอกันมาสองท่านนะ เดี๋ยวผมอ่านเลยจากมือถือของผมเนี่ยนะครับ ท่านแรกก็คือคุณผู้ใช้ user YouTube ว่า เอ็ม เจ ครับนะเขาบอกว่าอยากให้ทำยันยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกบ้างครับ อ่า โอเค ก็สัญญาว่าจะทำให้นะครับ ทีนี้อีกท่านหนึ่งแกใช้ user ว่า A ตัวใหญ่ เอ็ม จี ไม่รู้ว่าจะอ่านอย่างไรเนี่ยก็ เอ เอ็ม จี แล้วกันเนาะ แกบอกว่าสอบถามครับ อยากให้วิเคราะห์พระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกหน่อยครับ ว่าเป็นบทสวดสายขาวได้บุญกุศลมากล้นตามข้อมูลที่ได้เขาเล่าว่าจริงไหม เพราะบางคนบอกว่าเป็นบทที่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เอาไว้ให้ไปสวดบทพาหุงบททำวัดจะเป็นประโยชน์มากกว่าในความเห็นของศิลปะพระเวทมองว่าอย่างไรบ้างครับ อ่า โอเค ก็ได้โจทย์มาแล้วนะ ก็ถือโอกาสนำเรื่องของยันเนี่ยมานำเสนอด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะวิเคราะห์ตามความคิดเห็นของศิลปะพระเวทเนี่ยด้วยว่า เออ ที่มาที่ไปในเรื่องของคาถานะยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก แล้วก็แต่ละบทของเขาเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรหลักๆอะไรบ้างนะในความเห็นของศิลปะพระเวทเห็นอย่างไรบ้าง เอาตามโจทย์ไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ ที่สำคัญเรามีสาธิตด้วยนะ วันนี้เรามีสาธิตการเขียนยันยอดพระกันด้วย ใครที่เป็นแฟนหนังสือสวดมนต์นะ แล้วก็เห็นยันนี้บ่อยๆนะ บางคนเอาไปสักที่หลังก็มีนะ ก็จะได้รู้ว่ายันเนี้ยเริ่มต้นเขียนอย่างไร มีคาถาหัวใจอะไรบ้างนะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นวิเคราะห์ก่อนนะครับ เรื่องของยันยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกเนี่ยมันมีหลายกระแสมากนะครับ กระแสที่เราจะพบในงานเขียนทั้งในสื่อโซเชียล แล้วก็ในงานเขียนที่ปรากฏในหนังสือสวดมนต์ในยุคแรกๆเลย และผมเองเนี่ยก็เข้าใจผิดด้วยนะ ผมยังเข้าใจผิดว่าเป็นยันหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันเลยนะ เพราะว่าเวลาที่เขาพิมพ์หนังสือสวดมนต์หลวงพ่อจรัญเนี่ย ก็จะมียันยอดพระกันแทรกด้วยนะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้จนเราเข้าใจว่าเป็นยันของท่านนะ ก็มีเหรียญบางรุ่นของท่านนะครับ ที่คนก็อาจจะเข้าใจอย่างผมเนี่ย เอาไปไว้ในหลังรูปเหมือนหลวงพ่อจรัญอย่างเงี้ย เออ ปรากฏว่าไปดูแล้วเนี่ยที่มาที่ไปที่เขามักจะเขียนเขาบอกว่ายันนี้เนี่ย ผุดออกมาจากกรุสวรรคโลก แล้วก็มีพระภิกษุชื่อพระภิกษุแสง แล้วก็วงเล็บหลวงธรรมกรอ้าวตกลงเป็นพระภิกษุหรือจะเป็นขุนนางนะเพราะหลวงธรรมกรเนี่ยเขาเป็นขุนนางในกรมวังนะตามยศเก่าของเขาเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้คนที่จัดการในเรื่องกิจการในกรมวังเนี่ยแล้วก็วงเล็บว่าพระภิกษุแสงตกลงพระภิกษุแสงสึกออกมาเป็นข้าราชการหรืออะไรเนี่ยผมก็ยังยังตั้งคำถามนี้อยู่เนาะโอเคประเด็นแรกละประเด็นที่สองมันจะมีข้อความอีกก็บอกว่าได้มาจากพระแท่นศิลาอาสน์และอุตรดิตถ์ จริงๆแล้วสุโขทัยกับอุตรดิตถ์เนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ในภาคใกล้เคียงกันนะจังหวัดมันก็ใกล้เคียงมันก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงนี้อุตรดิตถ์หรือสุโขทัยอ่านี่ประเด็นหนึ่งแล้วที่น่าฉุกคิดแล้วเขาบอกว่าถ้าสวดแล้วเนี่ยจะได้อานิสงส์มากเหมือนสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นเลยทีเดียวนะนี่อานิสงส์นะจะป้องกันเพศภัยสารพัดอันนี้คือฝอยนะแต่ปรากฏว่าอิทธิพลของ wording ตัวเนี้ยมันทำให้คนเนี่ยอยากที่จะทำหนังสือสวดมนต์แล้วคล้ายๆกับเผยแพร่หนังสือสวดมนต์เนี้ยยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกหรือบทสวดมนต์ยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกรวมถึงบทสวดมนต์สำคัญสำคัญที่ดังๆเช่นคาถาชินบัญชรหรือว่าพระปริตรอื่นๆเนี่ยรวมกันเป็นแพ็กเกจนะพอรวมกันเป็นแพ็กเกจเนี่ยมันหลายหลายรุ่นไงคนก็อยากได้บุญเนาะเขาบอกโหไปสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นเราต้องใช้ตังค์นะไปเรี่ยอะไรอะใช้ตังค์นะอันนี้โอ้โหแค่พิมพ์หนังสือเองรวมกันคนละสิบยี่สิบบาทร้อยคนพิมพ์หนังสือได้เยอะนะมันก็ทำให้บทสวดมนต์ต่างๆนี้ถูกกระจายไปความเชื่อเหล่านี้ก็ถูกฝังรากลึกไปรวมถึงจะมีภาพยันภาพหนึ่งนะครับซึ่งภาพยันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีสาธิตให้ดูว่าเออมีหัวใจคาถาอะไรบ้างอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะมาดูเรื่องของปัญหาการตีปัญหาก่อนที่บอกว่าขึ้นจากกุสวรรคโลกก่อนประเด็นแรกนะฮะประเด็นแรกเนี่ยถ้าย้อนกลับไปนะพระกรุที่ขึ้นจากสวรรคโลกเนี่ยที่ดังๆเลยคือพระร่วงรางปืน เป็นพระที่ผมชอบมากแล้วถ้าเกิดโอ้โหผมมีโอกาสที่จะสร้างพระนะเป็นพระเครื่องนะสมมติผมผมเป็นเกจิแล้วกันพระร่วงรางปืนเนี่ยเป็นเป็นภาพพิมพ์ที่ผมอยากสร้างแล้วก็สวยงามนะฮะเป็นรูปพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เป็นศิลปะของทวารวดีนะแล้วก็ยกพระหัตถ์ขึ้นนะครับแล้วยืนนะปางยืนสวยแล้วข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นลิ่มนะเหมือนรางปืน ซึ่งพระร่วงรางปืนเนี่ยจะมีที่เห็นดังๆก็จะเป็นลพบุรีที่หนึ่งนะลพบุรีเนี่ยเขาบอกแตกกรุมาก่อนแล้วก็พอเป็นกรุสวรรคโลกเนี่ยจะแตกกรุประมาณ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม นะ อันนี้คือเป็นทางการนะ แต่ก่อนหน้านั้นนะใครใครจะไปลอบขุดกุตอนไหนบ้างเราไม่อาจทราบได้นะคนสมัยก่อนชอบชอบขุดกุกันนะอยุธยงอยุธยาขุดกันเรียบนะ คนก็มีความเชื่อว่าพระกรุเนี่ยขลังเลยหรือไม่ก็คิดว่าจะเอาพระกรุเนี่ยไปขายนะว่าความเก่านะ คือสองสี่เก้าสามเนี่ยคือเขามีการเขาเรียกว่าเปิดกรุแล้วกันเขาเรียกว่าเปิดกรุโดยทางการนะครับแล้วก็มีการบูรณะซ่อมแซมมาเรื่อยๆนะดังนั้นเนี่ยปีสองสี่เก้าสามเนี่ยจะต้องปรากฏแล้วสิว่าภิกษุแสงเนี่ยเป็นใครนะฮะพระภิกษุแสงท่านเป็นใครแล้วตำแหน่งข้าราชการเนี่ยกรมธรรมาธิกรตอนนั้นเนี่ยมันก็น่าจะสืบสานได้ว่าท่านเป็นใครนะ ทีนี้ผมไปเจอในหนังสืออีกงานเขียนหนึ่งนะครับงานเขียนเก่าของอาจารย์ดวงธรรมอาจารย์ดวงธรรมโชนเชิดประทีปเนี่ยแกเขียนในหนังสือชื่อคาถาอาถรรพ์เวทเนี่ยแกเขียนอย่างนี้นะผมเปิดผมเปิดในข้อมูลของอาจารย์ดวงธรรมเนี่ยแกบอกว่าชื่อคาถาไม่ได้ชื่อยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนะเขาชื่อมหาสิริพุทธามงคลเวชยานคาถาอ้าวที่มาที่ไปไม่ได้บอกนะเขาบอกว่า คาถาเนี้ยคนที่นำมาก็คือหลวงพ่อทองคำพรามณีอ้าวมีชื่อนะครับมีชื่อคนในตำนานเพิ่มกันอีกแล้วนะฮะ ธรรมกาโมด้วยนะพระอาจารย์นุ่มแห่งถ้ำบัวแดงอ้าว แล้วก็หลวงพ่อเขียววัดปากคลองมะขามเฒ่าอ่ะมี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 ตัวละครเพิ่มอีกนะ แล้วก็บอกว่าฉบับเดิมเนี่ยของพระคาถาเนี้ยนะครับบอกว่าจารไว้ในใบลานนะเปิดกรุที่จังหวัด นะจังหวัดนะสวรรคโลกนะครับโดยภิกษุแสงถอดเป็นภาษาไทยโดยหลวงธรรมธิกรเพ่งได้มาจากพระแท่นศิลาอาสน์เอาอีกแล้วนะ มียี่สิบเจ็ดวรรคนี่คือเป็นข้อมูลของอาจารย์ดวงธรรมนะซึ่งมันก็คล้ายๆกันในหนังสือสวดมนต์เนี่ยนะแต่ที่มันหาเขาเรียกจะบอกไงจะหาที่มาที่ไปได้ยากยิ่งมีตัวละครเพิ่มแบบนี้นะมันก็หายากแต่นี้สองสี่เก้าสามเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพศที่เราจะหาข้อมูลที่ได้แบบยากเย็นอะไรเหมือนกับมันเก่าอ่ะเพราะเราจินตนาการว่ามันเก่าไงด้วยความคิดเห็นของผมเนี่ยก็จะบอกตรงๆเลยว่าอาจจะเป็นเพราะการเล่าต่อกันมาลักษณะนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าคาถาสมัยก่อนเนี่ยบางทีก็ใช้ความเชื่อนะบางทีใช้ความเชื่อใช้อะไรอย่างนี้แล้วก็คาถาเนี้ยนะฮะยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกเนี่ยบ้างก็บอกว่ามีสิบสอง สิบสองบทของเก่าของเดิมสิบสองบทบ้างก็ว่ามียี่สิบเจ็ดบทแล้วก็มีนักวิชาการด้านพุทธศาสนาหลายท่านนะที่มีชื่อเสียงขอไม่เอ่ยนามแล้วกันเนาะก็ก็วิจารณ์ไว้โอ้โหแบบผิดไวยากรณ์ผิดอะไรซึ่งซึ่งถามว่ามันก็จริงของท่านแหละแต่คาถามันก็คือคาถาละท่านเขาเอาไว้เจริญศรัทธานะฮะโดยที่ว่าคนที่อ่านเนี่ยเขาอินแค่ไหนล่ะเขาอินแล้วเขาไปทำกุศลแค่ไหนนะมันก็มันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์คนแต่งเนาะอ่าทีนี้ของศิลปะพระเวทในมุมมองของเราเราไม่ได้ ไปขุดคุยหาความเป็นจริงสักทีเดียวแต่เราเปรียบเทียบนะอย่างเรื่องพศนะเรื่องการแตกกรุของพระก็ดีหรือเรื่องของยศหลวงธรรมาธิกรก็ดีในช่วงเวลาสองสี่เก้าสามเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราให้ท่านคิดขบคิดเอาเองนะเราจะไม่บอกว่าจริงเท็จประการใดแต่ว่าประโยชน์อย่างหนึ่งในการที่พิมพ์หนังสือสวดมนต์เนี่ยมันก็ทำให้คนเนี่ย โน้มน้าวไปทางเรื่องของกุศลมากกว่า เรามองถึงอรรถประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นมากกว่า ทีนี้ผมก็ขอจะแปลนะครับ แปลคาถาทั้ง ยี่สิบเจ็ด บทแบบคร่าวๆแล้วกัน และจะเฉลยด้วยนะว่าอะไรที่เรียกว่ายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกไปอยู่ในบทไหน ใน ใน ยี่สิบเจ็ด บทเนี่ย บทไหนที่มุมมองของศิลปะพระเวทคิดว่าโอ้นี่ยอดพระกัณฑ์แน่นอนนะฮะ มาดูกันเลยนะฮะ ผมเอาหนังสือนี่ไง หนังสือสวดมนต์มนต์พิธีเห็นไหมฮะ อย่างเก่าเลยนี่ผมใช้ตอนบวชนะก็ยังอยู่นะครับ ก็จะเปิดเลย บทแรกเนี่ยเขาจะพูดถึงนวหรคุณก่อน อิติปิโสภควาอรหังสัมมานั่นแหละ นวหรคุณของพุทธคุณเนี่ยเอามาก่อน บทที่สองเนี่ยเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของไตรสนาคมนะ แล้วก็บวกกับพุทธคุณนะ อ่า บทที่สามจะพูดถึงเรื่องขันธ์ห้า บทที่สี่เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องธาตุสี่ แล้วก็เรื่องของอากาศธาตุและวิญญาณธาตุนะ ต่อนะครับ บทที่ห้าจะพูดถึงเรื่องสวรรค์ สวรรค์ต่างๆที่อยู่ในกามาวจรนะครับ ซึ่งสวรรค์เนี่ยก็จะพูดตั้งแต่โอ้โหชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมารดีนะ ชั้นปรนิมมิตวสวัตถี ก็จะพูดถึงเรื่องสวรรค์นะ บทที่หกเนี่ยก็ จะพูดถึงเรื่องฌานห้า มีฌานห้าอย่างครับ แล้วก็บทที่เจ็ดเนี่ยจะพูดถึงเรื่องฌานในระดับสูงนะ ที่เป็นอรูปภพเนี่ยนะ ไปจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ บทที่แปดนะ บทที่แปดเนี่ยสำคัญผมเคยพูดไปแล้ว บทที่แปดกับบทที่เก้านี่จะคู่กันคือจะพูดเรื่องของมหาบุรุษแปดจำพวกนะครับ อ่า ก็โสดาปริมาโสบาปฏิผลนะ ในบทที่เก้าก็จะพูดถึงโสดาปฏิผลนะครับ สกิทาคามี แล้วก็สกิทาคามีผล ก็จะพูดไปถึงเรื่องมหาบุรุษแปดจำพวกไปหาดูได้นะ มีทั้งคลิปพิเศษ แล้วก็คลิปธรรมดานะไปดูนะ ผมเปรียบเทียบไปให้แล้วนะครับ อ่า แปดกับเก้าก็เลยข้ามไปเลยนะครับ สิบเนี่ย นี่คือไฮไลท์นะ ถ้าจะบอกว่าอันไหนคือยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก ผมจะบอกว่าบทที่สิบนะ เพราะบทที่สิบเนี่ยเขาพูดถึงไตรสนคมก่อน พุทธังสนังคัจฉามิ ชมพูที่ปัญจอิสโร กุศลธรรมานะโมพุทธายะ ทีนี้เนี่ยมันมีหัวใจคาถานะ ถ้าสมมุติว่าบทแรกเนี่ย อาปามัจจุปะเนี่ย ก็คือถ้าเป็นยอดพระไตรปิฎกเนี่ย ก็จะเป็นยอดของพระวินัยไง อาเนี่ยก็คืออธิกรรม อาธิกรรมเนี่ยก็คือพวกปาราชิกพวกอะไรแบบนี้เนาะ ปาเนี่ยก็คือพวกปาจิตตีไง มะเนี่ยก็คือพวกมหาวรรคนะครับ แล้วก็จุเนี่ยจุลวรรค ปะนี่คือบริวารนะ ก็คือว่าเป็นศีลต่างๆศีลข้ออื่นๆนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือทีมะสังอังขุนะ ทีมะสังอังขุเนี่ยก็จะเป็นยอดไง ยอดพระไตรปิฎกในส่วนของพระสูตรไง ทีก็คือทีฆานิกายนะครับ มะก็คือมัชฌิมนิกายนะ สังเนี่ยก็จะเป็นสังยุตนิกายนะครับ อังคุตระนิกายนะ ขุททกนิกายเห็นไหม ส่วนอีกบทหนึ่งก็คือสังวิทาปุกายปะ ครั้งก่อนหน้านั้นก็เคยบอกไปแล้วนะฮะ สังวิทาปุกายปะไปดูในคลิปหลวงพ่อเดิมเนาะ อันนี้คืออภิธรรมไง ถ้าเป็นยอดพระไตรปิฎกเนี่ย บทนี้นะครับ บทที่สิบเนี่ยควรจะเป็นยอดพระไตรปิฎก แล้วก็บทอื่นๆนะ อย่างเช่นบทสิบสองเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องกุศลนะ บทสิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยจะเป็นพวกการทำกุศลนะครับ การทำกุศลให้ไปสู่สวรรค์ชั้นต่างๆเนี่ยนะตั้งแต่จาตุมนะไปจนถึงปรนิมพิตวะสวัตตีเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของการทำกุศลให้ไปถึงสวรรค์พวกนั้นน่ะนะต่อมาก็จะเป็นพวกเกิดในชั้นพรหมนะบทที่สิบเก้าเนี่ยเกิดในชั้นพรหมนะครับ ส่วนบทที่ยี่สิบนะบทที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยตัวนี้นะครับ บทสองบทเนี่ยเขาเอาคาถาเนี่ยไปทำตะกรุดเมตตานะในสายวัชพันธ์สูงอยู่ชนิดหนึ่งนะครับผมนะก็จะเป็นพวกสร้อยอ่ะสร้อยบาลีพวกไอการอนุโมทนานี่นะฮะยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็มีนะแล้วก็ยี่สิบสองเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของเทวดานะพวกคาถามหาสาวังต่างๆเนี่ยจะอยู่ในนี้มิกมิกกันอยู่นะ ยี่สิบสามเหมือนกันนะครับยี่สิบสามนะยี่สิบสี่เนี่ยก็จะเป็นการวนกลับมาที่เรื่องของขันธ์อีกนะแล้วก็ยี่สิบห้ายี่สิบหกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของขันธ์นะแต่ว่าเอาไปจับคู่กับนะโมธรรมสะนะโมสังฆสะนะเพราะว่ายี่สิบสี่เนี่ยมันเป็นนะโมพุทธสะนะครับก็ไปรวมกับขันธ์อีกนะจนยี่สิบเจ็ดเนี่ยยี่สิบเจ็ดเนี่ยจะจบบทท้ายด้วยนะโมพุทธายะมาอุทุกขังอนิจจังอนัตตายาวัตสะหายโยโมนะอุอะมะทุกขังอนิจจังอนัตตาเนี้ยก็จะไปอยู่ในเรื่องของไตรลักษณ์เนี่ยจะบทสุดท้ายเลยเนี่ยจะอยู่เรื่องของไตรลักษณ์นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยโดยโดยส่วนตัวแล้วนะผมไม่ได้รู้สึกต่อต้านอะไรกับบทคาถานี้นะฮะก็รู้สึกว่าหนึ่งก็มันก็เป็นอะไรที่มันจะลงศรัทธานะนะใครท่องอะเขามีความเชื่ออย่างไรอย่างน้อยสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยมันก็ได้กุศลนะเพียงแต่ว่าเราอย่าไปยึดติดกับความคาดหวังที่มันเขียนอยู่ในบทมากเกินไปนะครับถือว่าการเจริญสวดมนต์เนี่ยมันเป็นการหนทางที่ทำให้เราจิตใจสงบนะครับทีนี้ในภาคยันบอกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการสาธิตในภาคยันว่ายันประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วจะเกี่ยวข้องกับยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกจริงหรือไม่นะครับก่อนจะไปสาธิตนะครับก็ขออาราธนานะคุณครูบาอาจารย์ที่ประดิษฐานยันยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนะช่วยมาเป็นประจักษ์พยานหากใครนำความรู้ในการสาธิตยันยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกเนี่ยไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรในทางที่เป็นกุศลก็ขอมีความเจริญรุ่งเรืองหากใครนำความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดไปใช้ในทางที่อกุศลนะครับก็ขอให้คนผู้นั้นไม่สามารถใช้วิชาการต่างๆเหล่านี้ได้เลยและขอให้แพ้ภัยตนเองด้วยเธอขอให้วาจาสัตว์นี้เป็นจริงด้วยเธอสาธุสำหรับอักขระที่ลงนะครับยันยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกเนี่ยผมพิจารณาดูแล้วนะมีอะไรบ้างนะมีนะ แล้วก็สองมีมะอาอุ นะ มะอาอุ หัวใจพระไตรปิฎกเออถ้าจะบอกมะอาอุเนี่ยอันนี้คือเข้าข่ายคือหัวใจพระไตรปิฎกนะ พระไตรปิฎกนะ ก็เป็นไปได้ก็อาจจะหมายถึงนี่ก็ได้นะครับสาม หัวใจแร้งถามข่าวเออแร้งถามข่าวนี่ ผมเห็นมีพระคณาจารย์เนี่ยภาคใต้เนี่ยท่านลงนะครับก็คือพระอาจารย์นองวัดไทรขาวเนี่ยท่านลงแผ่นจานด้วยยันนี้นะก็ไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะได้ที่มาที่ไปจากไหนเราก็ไม่ทราบนะแต่เห็นเป็นเป็นวัตถุมงคลของท่านนะแล้วก็ในสายศิษย์ของพ่อจรัญเนี่ยก็ก็เห็นนะครับเห็นลง ลงยันนี้แหละนะก็คงอาจจะคิดเหมือนผมนะนะครับ สี่อะ สัง วิ สุ โล ปุ สะ พุ พะอ่ะ อสังวิสุปุสะพุพะเนี่ยพูดไปหลายคลิปมากคลิปล่าสุดเรื่องหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็พูดถึงนะเรื่องของยันอกเราแล้วก็ยันหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคยันสิบนะอสังวิสุปุสะพุพะพูดเหมือนกัน แล้วก็ยันเก้ายอดนะครับของหลวงพ่อหลุนวัดอภวันเนี่ยนะครับหรือว่าหลวงพ่อหลุนเก้ายอดเนี่ยก็พูดถึงนะใครอยากดูการอธิบายแบบละเอียดไปดูได้ในคลิปต่างๆเหล่านั้นเนาะทีนี้ผมก็จะมาสร้างเป็นยันนะสร้างเป็นยันบ้าง ยันนี้เนี่ยดูเหมือนง่ายนะแต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ อ่าอย่าประมาทเชียวนะเออมันลากเส้นก็งงได้นะ ไม่ใช่งงไม่ได้เหมือนกันลากเส้นเนี่ยถ้าเราไม่ชำนาญเนี่ยก็งงได้แปลกๆเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นนะครับในการลากเส้นเนี่ยลากเส้นอย่างนี้นะครับผมก็จะพยายามลากเส้นให้มันแบบ กระชับที่สุดเนาะนี่ลากตรงนี้ อ่าลากมาอย่างนี้ ปึ๊บขึ้นไปอย่างนี้ ก็พยายามจะลากให้เหมือนต้นฉบับเขาที่สุดนะ นี่ เสร็จปั๊บตรงนี้ มันจะขึ้นเหมือนสี่เสาอะ อ่านี่ปึ๊บอย่างนี้ ตรงกลาง อ่า นี่หนึ่งอัน นี่มีขดหนึ่ง มีขดหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปอ่านี่นะครับมาดูซิความยากมีอะไรบ้างอย่างแรกสุดที่จะลงนะนะ นะการโรโหติสมโหธรรมดาเนี่ยนะใช้ไปแล้วนะ เห็นไหม อักขระชุดที่สองไล่ตามที่ผมบอกเลยมะ อะลงนี่นะ อุลงนี่เห็นไหม จะทำมุมนะเป็นทำมุมเป็นสามเหลี่ยมเลยเห็นไหมมาอุลงนี่นะครับ ขีดไว้เราใช้ไปแล้วเราใช้ไปแล้วนะต่อมาแล้วอ่าผมขอสคริปต์ไปในส่วนของแรงถามข่าวนะ ใจฤาษีแรงถามข่าวเนี่ยลึนะ รึ รือ ลึ รือ อันนี้อะนะครับอะลงตรงนี้ อะสัง อืมสังตรงนี้ผมผมเขียนลือลือกันลืมไว้ก่อนนะลือ รือ อ่าลือ ลือ นะเมื่อกี้อะสังเนาะ อะ สังใช้ไปสองตัวนะนวหรคุณน่ะอะสังวินะวิตรงนี้ครับ วิวิ สุนะครับสุอยู่ตรงนี้ สุอยู่นี่นะครับ ถอดทีละตัวนะ โลโลอยู่นี่ ครับ โลใช้ไปแล้ว ทดเอาไว้นะ ปู ปูอ่ะปู อยู่นี่นะครับ สะ สะอยู่นี่ นะครับ พุ พุอยู่นี่ครับพุ อ่าสุดท้ายคือพระเห็นไหม มันจะลงลงตัวเลยสังวิโทปุสะภุพระนะ ทีนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นอักษรแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการลงกลึงไว้นะนะกลึงไว้นะเป็นยันสี่เหลี่ยมเป็นยันแปดมุมนะเป็นยันแปดมุมนะครับแบบนี้เนาะ อ่าจะกลึงไว้แบบนี้นะครับ แล้วข้างบนจะเป็นองค์พระสององค์นะฮะ นี่องค์พระแบบนี้นะ อ่าสี่เหลี่ยมเนาะครับกลึงไว้ ยันแปดมุมแล้วเป็นองค์พระนะ อ่าหลุดกรอบไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับให้ให้ทำเนาว่าเป็นองค์พระนะแล้วตรงที่เป็นที่ว่างเนี่ยก็คือออกแนวว่าตรงจุดที่เป็นที่ว่างเนี่ยก็จะลงยันแปดมุมเนี่ยทั้งหมดเลยนะ นะครับ นี่ก็ลงยันแปดมุมไว้นะ อ่าผมก็จะไปพยายามเติมช่องไฟอ่ะ นะครับให้มันดูสวยงามหน่อยนะ ตรงที่ว่างๆคนคิดยันนี้ก็อาจจะคิดเหมือนผมก็ได้นะว่าตรงที่มันว่างๆจะไปอุดเขายังไงดีนะ ตรงนี้เขาก็จะเติมอยู่อันหนึ่งนะผมก็จะเลี่ยงอักษรไปบ้าง นะอีกสอง นะครับ ยันแปดมุมเนาะ อ่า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 นี่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเหมือนในหนังสือสวดมนต์แล้ว นะครับนี่นี่นะครับก็คือว่าเป็นสำเร็จเป็นยันยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนะถ้าจะเกี่ยวกับพระไตรปิฎกก็มีหัวใจคาถานะครับก็มาอุเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเป็นยันหัวใจพระไตรปิฎกนะครับมาอุเนี่ยนะ เออก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของบทคาถาที่ทางแฟนเพจเขาให้มาวิเคราะห์เนี่ยก็บทที่สิบนะนะบทที่สิบที่มีอปามัจจุปะนะแต่ไม่ได้อยู่ในยันทีมสังอังคุไม่ได้อยู่ในยัน สังวิทาปุกยปะไม่ได้อยู่ในยันนะครับ ใดๆก็ตามก่อนที่จะจากกันไปอยากจะทิ้งผมได้มีโอกาสเนี่ยไปฟังโอวาทของสมเด็จพระสังฆราชนะฮะในงานปราสาทปริญญานะฮะท่านก็ให้ว่าคนเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะต้องแนะนำให้ควรจะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยด้วยตนเองด้วยความวิริยะอุตสาหะอย่าไปหวังพึ่งทางลัดหรือสิ่งที่มันเร้นลับจนมากเกินไปนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในการแก้ปัญหานะแล้วก็ทิ้งทวนด้วยคำบาลีนะวิริเยนะทุกขมะเจตินะครับทุกคนเนี่ยล่วงความทุกข์ได้ด้วยความเพียรนะครับอย่าประมาทความเพียรนะครับอย่าไปมองทางลัดอย่างอื่นนะครับคลิปหน้าจะเป็นยันอะไรนะครับโปรดติดตามได้ในศิลปะพระเวทครับผม